วันนี้ก็สิมี
นั่งทางโคเอบ้าย
ถั่วงอก สลัด กะหล่ำปี
นะเป็นยัง
แล้วก็ปีกล้วยจ้ะพี่น้องเราจะมาเฮ็ดเนื้อแล้วก็มีอันนั้นมักถั่วเนาะ มาเฮ็ดเนื้อข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้อง
มันเหนียวเขา
เขาไปไหน เอามาเผาก่อน
ลูกเป็นหัวก็
บาท
เดินจัดตัวเบิ่งมันออกในนั้น
ลองลองมึงดู
ขาขาเตี้ยได้มันบ่ขายาว
ถามก็จะเอา เออก็จะเอา
มันนักมูลบ่ได้อ้อมได้มันมูลแบบเป็นตามบนตามก็
ได้จะองศาเหรอ
สามสิบห้า แบบมัน สมมติแบบนี้มัน
กำลังหั่นถั่วฝักยาวจ้า นี่จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็จะมีนี่พี่น้องขาดบ่ได้เนาะก็คือ ก้อนเลือดพี่น้อง เราจะไปปาดใส่หม้อกันตอนเราเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเส้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่าขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
โอเคโอเค
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อพี่น้องมาเบิ่งกัน นี่ก็สิเป็นปลานิลพี่น้องเฮาสิเอาปลานิลเด้อเฮ็ดน้ำมัน น้ำไว้ตอนเวลาใส่น้ำมันเนาะอัน อันนี้ก็สิเป็น ใบมะกรูดแล้วก็ข่าตะไคร้พี่น้องอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้ไปเลย ไว้ตอน ตอนวิธีเฮ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
จากบ้านตรงนี้
ต้มปลาเนาะต้มปลาใส่เกลือลงไปพี่น้อง
เฮ้ยเงินแค่ร้อยกว่าบาทนี่
น้ำเดือดแล้วเราจังค่อยเอาปลาลงจ้ะพี่น้องจ้ะ
แต่น้อยมัน
ตอนนี้จังหน่อยก่อนเนาะ หม้อเดือดแล้วเนาะพี่น้องเราจะมาเอาปลาลงแล้วเด้อบัดนี้ ปลาลง ก็บ่ได้ตัดครึ่งเนาะ
อืมงั้น เดี๋ยวมันก็นึกเอง
แล้วก็ตีนไก่พี่น้อง
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่ลงไปพี่น้อง มาเกี่ยวน้ำหน้ามันก็เด้อพี่น้อง
ตอนที่เอาการบ้านไปช่วงนั้น
ก่อนเฮาสิปรุงน้ำกันเนาะต้องมาเกี่ยวน้ำหน้าก่อนพี่น้อง
ตายสิกูตีจอมือได้ทำการบ้านบนเจ็ด
ลืมลืมเอานี่ใส่ เออเออเจ็บเจ็บเจ็บ ปลากะทิให้หน่อยเนาะ กะทิลงไปพี่น้อง เอาทีตีตีให้หมัก อันนี้ให้น้ำหน้าอันนี้นะแตกพี่น้อง
แจกลายเวลาเจ๊นะ
อ้าว
แต่จะมีไข่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะพี่น้องลงไป
อ้าวคุณชอบกูกินก่อนนะ
แล้วก็สิมีปลาพี่น้องเอาลงไปพร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง ตีตีตีพร้อมกันเลย
ดีดีโทรศัพท์เล่น
มาจิ้มเบิ่งพี่น้องว่าตีนไก่นี่มันอัน ได้แล้วบ่ ได้ที่แล้วพี่น้องจ้ะ เอาซ้อมมาจิ้มเบิ่ง
โอ้
เอาสิเป็น
ย
ดูปลาย่างนี้ในยอดวายวะ
ตัวนี้ไปใส่หม้อหั่นเนาะพี่น้อง ค่อยๆเทลงไปพี่น้อง
บ่
เออ
ค่อยเทลงไป
เฮ้พวดรถเป็นยังนะ
สิเอาอันนี้ออกเด็กกลางอันนี้ดู
ค่อยๆพี่น้องเอ้ย
มาเอา
โอ้หันแต่ปืนเล็ก
ตีนไก่ลงไปเลยพี่น้อง ลงไปนำกันเลย
ดูมันเตรียมบุญมากินกับ
ตัดก้นเลือดหมูบ่พี่น้องอืมเราก็ใส่ลงไปนำกันเลยนะพี่น้อง
อ้วนอยู่ไหน
ใส่ลงเลย นี่ น้ำเข้มข้นพี่น้อง
เอิ้นอ้วน อ้วน
ปรุงกันพี่น้องเกลือเนาะเพราะว่าน้ำมันไหลแล้วเราต้องใส่เกลือเนาะ
แม่ แม่เติมเงินตัวเองใช่พ่อบ่หัน
เกลือสอง สองบ่วงพี่น้อง
ฮะ
สองบ่วง
ฮะ
มา
ผงชูรส
เน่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 
ใส่ลงไป
เน่เอายังไงเนี่ย
เปิดทำไมกล้องน่ะ ยกเด็ก
เนี่ยมาอะไรเนี่ย มันเต็มอยู่เนี่ยพันเด็กเปิดเนี่ย
ตรงนี้เราก็สิใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่น้อง
ดูหัวนะ
มาแม่พาไอ้น้อยมากินกระปุ้นนี่ มาเดี๋ยวนี้รถ
ดูว่าเดียวแล้วดีแล้ว
ไปน้ำขวดจ้าเถื่อเจ้าขโมยต้น
น้ำตาลพี่น้อง
กับวายในตู้มันก็มีน่ะ
มันจะออกหวานๆเนี่ยพี่น้องจังแซ่บเนาะ
แต่เปิดเบิ่งว่าในตู้กันนะ
เนี่ย
เทลงไปพี่น้อง
วาย
ได้จ้ะ
นี่เนาะพอ
นี่ถึงขั้น ตอน
ใช่พี่น้องเราก็สิ
กินฮอดเตวาย
ตอนท้ายนี่เด้อพี่น้อง
มาเอากะ
หัวหิน
ทิลงเลยพี่น้องจ้า
หัวหิน
สองกล่องพี่น้อง
ใส่กะทิ
หัวหินหัวหิน
ใส่ไปแล้วกล่องหนึ่งอันนี้กล่องที่สองตอนท้ายมันพี่น้อง
นี่เนี่ย
ไปกับเขาก็
ใส่เป็น
อ่า ให้มันมันพี่น้อง
น้ำหนาน้ำ
ชวนไปตอนทั่วไปไปแล้ว
น้ำหนามันมัน
คุณคุณอยู่ที่นั่นเขาจ้างคุณยังไงอ่ะ
กำลังให้น้ำมันเข้มข้นพี่น้อง
เดือนหนึ่งเก้าพัน เปอร์เซ็นต์สองบาทครึ่งเหรอ
เป็นไดพี่น้องพู น่ากินบ่นี่
จัดไปวันดิ
มีตีนไก่พร้อม ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเราก็ต้องใส่
ครอบครัวเดียวมันเป็น
ใส่ยังใส่
ต้นหอม
น้ำของชาวบ้านแบบมัน
ใส่ต้นหอมลงแล้วก็ปรุงได้เลย
กระจายอยู่นะตอนนั้นน่ะ
ปรุงได้
จ้า
แรกเบิดเลยนะ
เลย
คือว่า
กินได้พี่น้องเสิร์ฟได้เลยเนี่ย
อย่างน้อยหนึ่งนี่
เป็นไดพี่น้อง
มันเราไปลองลองเนี่ย
นะ
ตอนเช้าเข้างานมื้อเลย
จะแซ่บบ่พี่น้อง
เป็นแต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ้าไปกินกันจ้า
ยังยังบ่ทันให้เขาตอดเขาเขาก็
มาเล่นงานสาวจ้อยก็ได้กิน
อันนี้ อันนี้มันยังก่อนอันนี้นะ
ปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ปีอยู่นี่วะ
อันนี้ปี
บ่แม่น
อันนี้เดือน
บ่แม่นบีงัวนะบ่แม่นบีงัวนะ
อันนี้วันวัน เดือน ปี
เพิ่นเฮ็ดไอ้น้ำข้าวปุ้นสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายอันนี้อย่างของ
หอมเลย
มาบ้านสาวจ้อยนะ
อ่ะเพิ่นอยากออกกล้องเด้อพี่น้องอันนั้นก็ได้ก๊อกแวบๆ <laughs> หัก
มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ไง
อืม
อ๋อแต่แซ่บพี่น้องพี่น้องจ้ะ
หมดหมดหมดกัดตีนก็ยังบุหนีบางเนี่ยว่าความแซ่บนี่พี่น้องเอ้ย
นี่เลยบักอันใช่ไหมจะว่าอยู่ตีตีตี
โอ้ยไผเด้เฮ็ดนี่เนาะเป็นตาแซ่บไปดีนี่ฝีมือไผว่านี่วะ
ดมมึงเข้าถึงโยก
อืม โอ้ยพอดีหมดพอดีแซ่บโพดกินบ่กุ้ง
อืม
ก็กินอะไรในมันเลย
กินบ่ กินบ่
มื้อนี้ก็มาเล่นบ้านสาวจ้อยพี่น้องมามากินน้ำกันนี่จ้ะ
นี่ช้อนเนี่ย
สบายดีจ้าเบิดสุขุทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อ
ทั่วก็มีนะพี่น้องเด้อชอบมาทั่ว
พี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องกินกระปุ้นเฮ็ดน้ำกันพี่น้องจ้า
นั่งกินก็ได้
แซ่บๆน้ำกันเด้อเบิดสุขุทุกคน
คุยกับเรือแป้งอะไรกับปีเนาะ
แล้วก็มีกะปิมะเผ็ดเฮาพี่น้องกัด มาพี่น้องแซ่บๆคุณ
อันดีไปที่รักกับพี่กัน
เฮ็ดบ่
คุณ
เฮ้ยเอา
มีตีนไก่
เฮ้ยไปใช่ไหม
เนี่ยบัก
ป้าเพิ่นนี่
มาพี่น้อง
โอ้โห
ไอ้เปิ้ลมันคือใส่สองถ้วยสามถ้วย
จองได้
ซ้อนถ้วยวะ
เป็นด้วยเป็นด้วย
ถ้วยหัว
เงาหัวนะ
มันซ้อนอีหยังล่ะ
จังมา
เมี่ยนเพิ่นสอนเดี๋ยวนี้
เปิ้น
เปิ้ล
อืม
เอาถ้วยสองใบพูนนะฮะ
เพิ่น มึงสอนสองเลยดิ
อยากจะสูงอยู่วะน่ะ
คุณเด้
ถอดออกแหละ
อืม
น่ะมันเป็นหยัง
ถ้วยซองสั้นนะ
อ่ะมัน
เออ
มันตักติด
เป็นหยัง
สาวตะแคกเด้อเฮ็ดนี่
เจ้า
พูนพูนเจ้าน่ะ กุ้ง
หรือเบื่อมึงมึงจะมึงจะกิน
นู่นนู่นนู่น
เอาไปกินอย่างเจ้าเนาะ
มัน
มันไปกินน้ำ
น้ำ น้ำก็บ่ยกมาเอาน้ำใส่น้ำเย็นก็ไม่มีเงินนี่ น้ำก็บ่ยกลงมา
เดี๋ยวในกวนน้ำเย็นนะในกวนนะ
แซ่บๆพี่น้อง
แขกก็บ่มีน้ำกิน คืออยากกินตีนโจ้มากินตีนโจ้
เจ้าเรียนเจ้า
โจ้เอ้ย
ยัง
ไม่กินทำเจ้า
มาแล้วกินไก่ตีนไก่ลูก
เดี๋ยว ตำหลังก็ได้ดอก
บ่ได้เด้น่ะ
มาแล้วมากินนี่
อันใจมันกินนมจีนกินไหม
กินนมจีนตีนไก่นี่ลูกมาแล้ว แม่นี่แม่แต่เมาขนาดเลยตีนทีเดียวเลยนี่
มาโซ่ พี่พุ่นโซ่
อืมแต่สีนั่งใจเลย นั่งพี่ก็ได้วะ
โซ่ หูบ่กระพุ่นนี่นะมากินน่ะ
กุ้ง เอาโทรศัพท์ลูกมาพ่อถ่ายรูปหรือเปล่า
แซ่บพี่น้อง อืม ตีนพี่น้อง
ขาดเป็นนัวนะ
อืม
เป็นนัวเนี่ย
อืมนัวล่ะพันนี้
เป็นนัวละ
หมดงามมาแต่แต่ว่าหมดงามหลายใช่ปะ
นี่สุด ละ โซ่บ่เป็ด
มันขาดเป็นนัวบ่ได้ขาดชูรส
คือได้ใจน่ะวะ
เยอะ
เด้ลูกเปิ้ลแม่แต่ที่นั่งตรงนี้ได้มันจังเห็นกล้อง
จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พอสำนีก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เลยเด้อ
มานั่งตรง
อ้าวไม่ใส่ดี
จ้า คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
อืม